ค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าเครื่อง PMS ของเราเนี่ยนะคะ สามารถรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคออฟฟิศซินโดรมก่อนว่าคืออะไรนะคะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเป็นโรคการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังค่ะ จากการนั่งทำงานนานๆนะคะ โดยเฉพาะการนั่งใช้คอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานที่บ้าน หรือว่าที่ออฟฟิศนะคะ อาการก็คือจะปวดบริเวณคอบ่าไหล่นะคะ บางท่านก็มีอาการปวดหลังแล้วก็ปวดท้ายทอยร่วมด้วยค่ะ เกิดจากการที่เราใช้งานกล้ามเนื้อเดิมเนี่ยนะคะ ซ้ำๆเป็นเวลานาน เช่น นั่งใช้คอมพิวเตอร์นาน 6-10 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ก็จะเกิดการเกร็งแล้วก็หดรั้งของกล้ามเนื้อค่ะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเรื้อรังได้ค่ะ
วิธีการใช้เครื่อง PMS ในการรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาจุดกดเจ็บของคนไข้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณคอบ่าไหล่หรือสะบักนะคะ เมื่อได้จุดกดเจ็บแล้วนะคะ เราก็วอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะคะ โดยการเคลื่อน PMS ค่ะ ไปบริเวณต้นไปถึงส่วนปลายนะคะ จากด้านในไปด้านนอกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็วาง PMS ค่ะ จ่อบริเวณจุดกดเจ็บนะคะ จ่อไว้สัก 5-10 นาทีนะคะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นการรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมโดยเครื่อง PMS ค่ะ